หนึ่งเรื่องสำคัญที่คนเป็นมะเร็งไม่ทราบนั่นก็คือโรคมะเร็งเป็นโรคที่ไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นนะคะ หลายๆคนเนี่ยมักจะคิดว่าโรคมะเร็งเพิ่งจะเกิดขึ้นมาเมื่อวานเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว หรือเมื่อเดือนที่แล้วเพราะตัวเองไปตรวจถึงได้เจอว่าเป็นมะเร็ง แต่ข้อเท็จจริงเซลล์มะเร็งเนี่ยเริ่มต้นที่จะก่อวอร์ดหรือว่าก่อตัวอยู่ในร่างกายเนี่ยใช้ระยะเวลาอย่างน้อยๆ ห้า ปี เจ็ด ปีถึง สิบ ปีค่ะ ซึ่งการผิดปกติของการกลายพันธุ์ของเซลล์มะเร็งเนี่ยเกิดขึ้นจากเซลล์เซลล์เดียวนะคะ ซึ่งเซลล์เซลล์เดียวตัวนี้กลายพันธุ์มาจากเซลล์ของร่างกายค่ะ ร่างกายเราจะมีเซลล์อยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นจุลินทรีย์ฝั่งดีและฝั่งที่ไม่ดี แต่ปัญหาที่ร่างกายของมนุษย์เนี่ยเกิดการกลายพันธุ์ สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือพิษ หรือว่าอนุมูลอิสระที่มันมากเกินไปจนร่างกายเกิดการเสียสมดุลค่ะ เสียสมดุลในระบบการกำจัดพิษออกไป เสียสมดุลในระบบการต้านพิษ เมื่อร่างกายไม่สามารถต้านพิษและจัดการพิษหรือว่าต่อสู้ฆ่าเชื้อโรคฆ่าเซลล์มะเร็งได้ ร่างกายก็เลยกลายพันธุ์ไปเป็นเซลล์มะเร็งซะเอง เพื่อจะอยู่รอดได้ ซึ่งการอยู่รอดได้เนี้ยมันเกิดมาจากพฤติกรรมของคนที่เป็นเจ้าของร่างกายที่ปล่อยให้สิ่งแวดล้อมรอบๆเซลล์เกิดการเสียหาย ซึ่งการเสียหายของสิ่งแวดล้อมรอบๆเซลล์ก็คือการที่ทำให้เลือดเป็นกรดค่ะ หรือการที่ทำให้เกิดความเครียดค่ะ ความเครียดรอบๆเซลล์ก็คือเลือดเป็นกรด เราสามารถที่จะวัดค่าเลือดได้ วัดน้ำลายได้นะคะ วิธีการที่เราจะคืนสู่ความเป็นปกติสมดุลของเซลล์ที่ปกติเนี่ยเราสามารถทำได้ แต่เราต้องเข้าใจว่าระยะเวลากว่าที่เซลล์จะกลายพันธุ์ไม่ได้เกิดขึ้นเมื่อวานนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจตรงจุดนี้ด้วยว่าเรานั้นได้ทำร่างกายให้เกิดการเสียสมดุลในระบบของภูมิคุ้มกันมาอย่างยาวนาน อย่างน้อยๆก็ ห้า ปี เจ็ด ปี สิบ ปี เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราจะกู้คืนระบบของร่างกาย เราต้องฆ่าเซลล์มะเร็งแล้วอย่าฆ่าตัวเราเองค่ะ การฆ่าเซลล์มะเร็งแบบตัดรากถอนโคน ไม่ใช่การใช้เคมีบำบัดแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ เพราะถ้าเราใช้เคมีบำบัดแต่เพียงอย่างเดียว โอกาสที่มะเร็งจะกลับมาอีกครั้งก็เป็นไปได้ ถ้าภูมิคุ้มกันหรือว่าเซลล์ของตัวเราเนี่ยยังไม่แข็งแรงมากพอค่ะ การฆ่าเซลล์มะเร็งจำเป็นจะต้องฟื้นฟูเซลล์ภูมิคุ้มกันของตัวเราเนี่ยให้มีเกราะป้องกัน ให้มีความแข็งแรง ให้มีความสมดุล ฟื้นกลับคืนมาเพื่อที่จะต่อสู้แล้วก็ปกป้องตัวเราเอง เพราะการใช้เคมีบำบัดเนี่ยมันเป็นการฆ่าเซลล์มะเร็งชั่วคราวค่ะ แต่ถ้าเราฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันให้ฟื้นกลับคืนมา มันเป็นการจัดการกับเซลล์มะเร็งอย่างถาวรนะคะ สำหรับใครที่สนใจการฆ่าเซลล์มะเร็งแล้วไม่ฆ่าเซลล์ตัวเอง สามารถสอบถามได้ที่หลังคลิปนี้ได้เลยนะคะ